เอาจะแลกไม่แลก
รับของจะรับเงินสด
จะแลกไม่แลก แลกกันนะไม่ต้อง
อันนี้เฮ้ยมึงอยู่นี่นะ
อ่ะพี่ชาติเดินหน่อย
Happy birthday น้อง
น้าเอาน้ำเปล่าไว้ไหนวะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
เอาโฟกัส เนี่ย เพื่อนจะเปล่าได้ไม่ได้เราแต่งแล้ว โอเคช่วยกันนะโอเค
เอาช่วย ถืออะไรก็ได้ปะ
เล่าเน็ตตูดเล่าเน็ตตูด
คือพี่เล่นดนตรีป่ะครับ ใช่ผมพี่ป่ะ
เดินจะช้าหน่อยเด้อทางหน้า เดินไม่ทันแล้ว
เอาก็พ่อผัวเดินไหวอ่ะ
เดี๋ยวก็ขัดสอนแท้
เอ๊ะก็พ่อผัวเดินไหวอ่ะ พ่อผัวเดินไหว
เอาโหโหโหเรื่อยๆไป
ๆเอ๊ะอะไรเนี่ย
ทีแรกไม่คิด จะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติน้องพี่ลองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรรู้จักขยี้ประเพณีของข้าจะได้ใจ คนไทย
ไม่ให้ด้วยเหรอ เอาตอนแรกคิดว่าให้นะ เฮ้ย เอาคืนมาก่อนเลยคืนมาก่อนเลย เฮ้ยตายแล้ว เบิ้ลเฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ไหนเล่า
โทสังโฆโท เอ้ยมีคนตายโกโท เท่าไหร่นะครับทีนี้ก็ เราทำตามประเพณีไทยของเรานะแต่ที่จริงก็ได้จัดมาครบแล้วนะครับแต่ทำตามประเพณีเนาะครับก็ให้ทางญาติผู้ใหญ่ได้ตรวจดูสินสอด ทองมั่นซะก่อนนะครับ เนาะสินสอดบาทด้วยกันนะสำหรับทองมั่นนะครับ
ลุงพัด พูดตอนโซ่
รับประทองจากการให้กับเจ้าสาวพนมมือไว้เจ้าสาวพน มือไว้แล้วก็ ก้มมานิดนึงนะครับ สวมสร้อยก่อนนะสร้อยพระก่อน ครับ ตอนนี้นะฮะเจ้าบ่าวก็จะสวมทองมั่นนะให้กับเจ้าสาวนะครับต่อหน้า ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ นะครับที่มาเป็นสักขีพยานวันนี้นะเพื่อมาอวยชัยให้พร นะแก่คู่บ่าวสาวนะฮะ เดี๋ยว สวมให้หมดเลยนะครับแหวนด้วยเนาะ ต่อไปก็เจ้าสาวสวมให้กับเจ้าบ่าว นะครับ สวมให้แน่นเลยเนาะ เจ้าสาวกราบลงอีกหนึ่งครั้งกราบที่ตัก เจ้าบ่าวรับไหว้ด้วยรับไหว้ด้วยเนาะ ครับ เอาละ ยกประเคนอันนี้ทองเนาะทองไม่เก็บไว้นะครับเดี๋ยวให้แม่เก็บไว้ก่อนก็แล้วกัน เก็บไว้ก่อน ยกประเคนให้ก่อนเราประเคนของให้พระนั่นแหละเดี๋ยวพ่อกับแม่ก็รับเอา นะครับอันนี้เป็นเงินตีกรอบนะฮะก็ มาเป็นของรับไหว้นะฮะก็ถือว่าเป็นสินน้ำใจนะครับของลูก เอาวางลงนะครับวางลงแล้วก็กราบลงสามหน นะครับพร้อมๆกันสามหนนะครับ กราบแล้วกราบพระนั่นแหละแบมือด้วยแบมือด้วยนะครับ เรากราบพระบนบ้านเนาะ ครับ ทีนี้เรากราบพระบนบ้านนะลำดับต่อไปก็กราบพ่อกราบแม่ทางฝ่ายเจ้าบ่าว นะครับ พ่อแม่ของเราเนี่ยเปรียบเสมือนพระอรหันต์ของลูกนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวกราบก่อนพ่อกับแม่รับไหว้ด้วยนะครับ ครับ เอาละ ลำดับต่อไปนะครับ โอ้ แล้วก็ไปพยุงของลูกด้วย นะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังประกอบพิธีนะครับเดี๋ยวให้ทางพ่อกับแม่ทางฝ่ายเจ้าบ่าวเนาะได้สวมนะครับ พวงมาลัยให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวเอาตบมือกันด้วยนะเพื่อเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาวนะครับ โอ้คุณแม่ รักลูกสะใภ้นะหอมแก้มลูกสะใภ้แล้วก็ลูกชายด้วยลูกชายไม่หอมเลยนะหอมลูกสะใภ้ เนาะ จะเป็นน้ำอุ่นแล้วก็ใช้เวลานานใช้เวลานานนะครับหลังน้ำนี้ก็ใช้ได้ นะฮะผูกแขนก็ข้ามไปเลยนะครับ แม่มิ้มไปอยู่ไหนเดี๋ยวมา น้ำนะครับมาผูกแขน รับขวัญลูกเขย ลูกสาวซะก่อน ครับ แม่มิ้มนะฮะแล้วก็ลำดับต่อไปก็แขกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มาร่วมงานเนาะแต่ก็จะได้ นะฮะ อาบน้ำอวยชัยให้พรแก่คู่บ่าวสาวในวันนี้นะฮะเพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่เขา อาบน้ำร้อนมาก่อนนะเขารู้ดีนะครับ คำที่จะพูดอวยชัยให้พรเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ แล้วก็ญาติพ่อแม่พี่น้องนะฮะหรือว่าแขกผู้มีเกียรติที่มาจาก วังกะพีนะครับแล้วก็เสียทองแดงก็มี มีผู้มากระซิบนะบอกว่าสวที่มาร่วมงานนี่อยากจะไปนั่งโต๊ะข้างหน้าว่างั้นนะเพราะว่า นั่งข้างๆนี่ ผู้สูงวัยแล้วก็ผู้แขกนะครับ ครับลุงใหญ่บอกว่าเดี๋ยวจะผูกแขนรับขวัญน้องเขยซะก่อน